แกนนอน
ชิปปิโด
แกนนอน
ชิปปิโด
โอเคครับ
ปิปิโดครับ
นักรบ Cyber ครับ
ปิปิโดครับ
คอมพิวเตอร์ครับ
ปิปิโด
เตอร์
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ก็กับลูกนู่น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  สวัสดีครับที่นี่รายการแกนนอนทีวี อ่าได้ โอเคเจ๋งนะปรบมือตัวเองหน่อยปรบมือหน่อย คือนักรบ Cyber เนี่ยกับเด็กเนี่ยก็เหมือนกันเพราะว่า คนที่มาเป็นนักรบ Cyber ใหม่ๆนี่ก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองต้องทำอะไรบ้างวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับไซเบอร์โลกไซเบอร์นะครับแล้วก็ถ้าเราจะใช้ไซเบอร์ในการต่อสู้ทางการเมืองหรืออธิบาย ความรู้เรื่องประชาธิปไตยนั้นเราจะทำยังไง อินเทอร์เน็ตกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองสำคัญของประชาชนคือตอนนี้เนี่ยคนอาจจะตื่นเต้นเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเพราะว่าเขาสามารถมีพื้นที่ในการสื่อสารบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองได้แล้วก็ อาจจะมีการใช้ชื่อปลอมหรือชื่อใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเอง วันนี้จะมีนามแฝงนะครับอยู่ใน โลกไซเบอร์บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อจริงบางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้รูปจริงด้วยนะครับ เขาสามารถที่จะสร้างตัวตน ขึ้นมาใหม่ได้ในโลกของอินเทอร์เน็ต
Insufficient determination. Requesting action. Excellent. Battle mode engaged. Requesting medic.
แต่ว่าวันนี้เราจะมีนักรบ Cyber ที่จะมาร่วมพูดคุยกันในแกนนอนทีวีครับวันนี้พวกเขาส่วนหนึ่งพร้อมที่จะเปิดเผยว่าเขาเป็นใครและเขาคิดอะไร คุณเป็นใคร
ผมเป็นนักรบ Cyber ครับ
ทำไมเป็นนักรบไซเบอร์ครับ
ผมไม่ชอบการปฏิวัติครับ
เป็นนักรบไซเบอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่มีการปฏิวัติครับ
ภารกิจที่คุณทำในโลกไซเบอร์คืออะไร
ต่อต้านการปฏิวัติครับ
วิธีการต่อสู้ของนักรบไซเบอร์คืออะไร
ด่าทหารทุกตัวที่มาทำปฏิวัติครับ
เราจะใช้ไซเบอร์ให้เป็นประโยชน์ในการเผยแพร่ประเทศไทยยังไง
เราต้องเผยแพร่ให้ประชาชนรู้ว่าการปฏิวัติรัฐประหารมันเป็นสิ่งไม่ดีครับ
Insufficient determination.
ไม่ทราบว่ากำลังทำหน้าที่เป็นนักรบไซเบอร์หรือเปล่า
เอ่อเกี่ยวกันไหมครับกับแกนนอน
แล้วทำอะไรเนี่ยทำอะไร
เอ่อเป็นเกมคลายเครียดครับ
คุณคุณใช่พวกชายชุดดำหรือเปล่า
Excellent.
รู้อันนี้หลักฐานชัดเจนเห็นไหมปืนนี่ปืนอะไร
เอ็มสิบหกครับ
ปืน เอ็ม สิบหก ครับใช้ปืน เอ็ม สิบหก แล้วไล่ยิงใคร
ยิงข้าราชการครับ
ยิงข้าราชการ เอา นักรบไซเบอร์ครับ นี่ครับนี่ครับกำแพงวัดครับนี่ครับกำแพงวัดนี่กำแพงวัดใช่ไหม
ใช่ครับ
กำแพงวัดอะไร
วัดปทุมวนารามครับ
นี่เป็นความเข้าใจผิด ของคนคนหนึ่ง ที่คิดว่าจะแก้ปัญหาการเมืองด้วยการทหาร นะครับ เขาอาจจะสูญเสียความมั่นใจในชีวิต แล้วก็หลงทางผิด หลังจากพ่ายแพ้ในเหตุการณ์ที่ราชประสงค์
Insufficient determination.
เราอาจจะเห็นเบื้องหลังนักรบไซเบอร์คนนี้นะครับเราได้ import มาจากประเทศจีนในยุคมองโกเลียนะครับไม่ใช่มองโกก็เลยยุคมองโก ไม่ใช่มองโกยุคอะไรวะที่มันมีผมแมนจู อยู่ในยุคแมนจูนะครับ ผมไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้เพราะว่าจะมีผลต่อรูปคดีนะครับแต่ผมขอยืนยันว่ามาจากยุคแมนจูนะครับ
Insufficient determination. Requesting action.
รูปแบบการผลิตของของมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนในระดับปัจเจกเลยพอมันเปลี่ยนปุ๊บตอนนี้มันวุ่นวายมันควบคุมไม่ได้แล้วมันมุดมันซีซัวจนรัฐที่เทอะทานนั้นไม่สามารถ เข้าไปจัดการทันได้มันถึงยุคที่มนุษย์เนี่ยมันผลิต information ผมไม่ได้ผลิตตัวคอมพิวเตอร์ผมไม่ได้ผลิตสายแลนสายอะไรผมไม่ได้ผลิตเก้าอี้หมอนเหมือนผมไม่ได้ผลิตอะไรสิ่งที่ผมผลิตคืออะไร information หรือตัวเรียกว่าองค์ความรู้อย่างเช่นผมเสนอเรื่องแกนนอนอย่างเงี้ย ผมสามารถทำการผลิตทางความคิดและขายความคิดได้จำนวนมากเนี่ยออกไป ผ่านโลกดิจิทัล วิกิลีกนี่ชัดเจนที่สุด ไม่ต้องพิมพ์หนังสือไปวางขายร้านนายอินไปวางอะไรไร้สาระ
Insufficient determination. Requesting action. Battle mode engaged.
คือในสังคมเนี่ยมันมีชุดคิด มันมีชุดคิดเขาเรียกเป็นมันเป็นชุดเลยมันเป็นแพ็กเกจเล็กๆจริงๆชุดคิดตรงนี้ก็คือไวรัสตอนนี้ที่กำลังผลิตกันอยู่ในในทางการเมืองมันผลิตชุดความคิดหนึ่งที่เรียกว่านักการเมืองเลวมันบอกว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยจะทำให้ได้ได้นักการเมืองเลวมาส่วนที่มันเก่งมันพูดความจริงประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันตบท้ายบิดมันพูดจริงบางเรื่องนะ มันมีคอร์รัปชันจริง มันมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจริงอันนี้มันจริง มันไม่ใช่ตอแหลนะพวกเราก็เห็นกันอยู่มันเรามีปัญหาแบบนี้อยู่จริงเราได้นักการเมืองที่มีปัญหาอยู่จริง แต่วิธีการแก้นั้นไม่ได้แก้แบบมึงพูด แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือบรรทัดสุดท้าย สุดท้ายมันบอกว่าให้กวาดล้างปิดประเทศสามปีจัดการกับนักการเมืองที่เลวให้หมดและเปิดประเทศใหม่ ชุดคิดนี้เป็นชุดเดียวกับฮิตเลอร์ก่อนที่จะทำการกวาดล้างยิว ฮิตเลอร์ตอนนั้นมีความคิดว่าฟาสซิสต์ นาซีนาซี ฮิตเลอร์เชื่อว่าความวิบัติหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ยความวิบัติทั้งหลายที่เยอรมันเผชิญอยู่ในวิกฤตการณ์ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเกิดจากยิว เพราะยิวแม่งคุมเศรษฐกิจ แล้วยิวแม่งเอาเปรียบ ดังนั้นต้องทำการเคลียร์การเคลียร์ก็คือการฆ่ายิวเจ็ดล้านคน และพาประเทศเข้าสู่สงครามตายกันชิบหายวายป่วงหมด
Sie wissen, dass Berlin unter Artilleuriefeuer liegt.
ถ้าคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชน เอารัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยกลับมา
Hören Sie den Beschuss nicht?
ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาล ผมพร้อมจะให้คำแนะนำปรึกษา
Die Russen sollen eine Eisenbahnbrücke über die Oder haben.
พร้อมครับ
Los, woher kommt die Schießerei?
ห้าร้อยบาท อานิสงส์ จากประชาธิปไตยที่กินได้
Insufficient determination.
สวัสดีครับแกนอนทีวีนะครับขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ใช้อินเทอร์เน็ตมานานหรือยังครับ
สิบปีแล้วอะค่ะ
สิบปีแล้วนะครับ
ใช่
เอ่อแล้วใช้เกี่ยวกับการเมืองนี่ใช้มานานหรือยังครับ
ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ ปีกว่าๆที่เริ่มที่เริ่มหันมาใช้ในเรื่องของการเมือง หลังจากที่เริ่มเริ่มศึกษาข้อมูลเรื่องการเมืองมากขึ้น ค่ะ ก็เลยเริ่มเริ่มเอามาเอ่อเริ่มเล่น Facebook แล้วก็ อืมใช้เป็น จุดที่ใช้ในการสื่อสาร เพราะว่าในสังคมปัจจุบันที่ทำงานที่บ้านที่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่สามารถพูดไม่สามารถพูดเรื่องการเมืองได้
ก็ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของการแสดงออกในระบอบประชาธิปไตยเนาะแต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องโต้ตอบก็คือเราต้องเอาความจริงมาพูดกันซึ่งความจริงอาจจะเป็นคนละชุดซึ่งเห็นไม่เหมือนกันบ้างก็ไม่เป็นไร นะครับประมาณนั้นก็เป็นการแลกเปลี่ยนมากกว่า
ไซเบอร์หรือโลกเสมือนจริงเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่ามันปลอมนะ แต่ว่าโลกไซเบอร์เป็นโลกที่ เขาสามารถที่จะสร้างตัวตน ขึ้นมาใหม่ได้ในโลกของอินเทอร์เน็ต
Insufficient determination requesting action.
คือผู้ปกครองเนี่ย เขาจะใช้เขาจะใช้ความกลัวเนี่ยกดปกครองประชาชน ใช้กฎหมายหรือใช้นอกรูปแบบข่ม สิ่งที่ประชาชนต้องทำคืออย่าไปกลัวมัน จริง และนี่โคตรน่ากลัวนะผมบอกก่อน เมื่อประชาชนไม่กลัวคุณน่ะ